สิริ
มีอิหยัง
มึงเคยอกหักบ่
อย่าให้พาก เข่าขาดเลยละกู
ป๊าด <laughs> คำว่าเข่าขาดนี่บ่ได้ยินโดนละเด้
หน้าตาดีแบบโตเดะหมอ เคยอกหักบ่
เฮ้ย อย่าให้พาก กินก็บ่ได้ นอนก็บ่หลับ จากน้ำหนัก 57 58 เหลือ 43 เนาะ จนคนซาว่ากูเป็นเอดส์แฮงพุ้นน่ะ
ป้าส มึงคือส่ง เป็นตาหนักแท้
บ่หนักจั่งใดเนาะ ตื่นเช้ามา ข้าวเช้าก็กินบ่ได้
บ่มีกินติ
คิดฮอดเขาแฮง พอแต่ฮอดยามเที่ยง หมู่หาปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดกแซ่บดักแซ่บๆ มาสู่กิน กูก็กินบ่ได้
เป็นอิหยัง
คิดฮอดเขาแฮง บ่เท่านั้นเด้อ ตกมายามมื้อแลง ข้าวแลงกูก็กินบ่ได้
เป็นย้อนหยังอีก
คิดฮอดเขาแฮง
สะพอ มึงจ่อยคักเนาะ
แฮงฮอดยามดึกมาเด้อสิริ แฮงทรมาน นอนก็บ่หลับ
มึงคึดฮอดเขาแฮงคักติ
กูหิวข้าว กูบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ โอ้ ผู้ใดสินอนหลับ ปะปะ หากินข้าว
โอ้ยโอ้ย อิห่าถังมึง นิสัยอีหลีวะ